ลองมาดูแผนเทรด ALLA ครับ ก่อนที่เราจะดูแผนเทรดอะไรได้เนี่ย เราดูภาพรวมทั้งหมดก่อนนะ ของหุ้นตัวเนี้ย ว่ามันมาจากไหนแล้วขึ้นไปไหน หรือมันขึ้นมาจากไหนแล้วลงไปไหน ดู time frame ที่แบบว่า กว้างที่สุด ที่จะเห็นได้ทั้งหมด อันนี้สุดนะ ดูมันก็ได้ เนี่ยครับ เรารู้ว่าหุ้นตัวเนี้ย มันมาจาก 4 บาท 6 ตังค์ ลงมาปรับฐานที่ 90 ตังค์ โอเคไหม รู้แล้วนะตรงนี้ แล้วดูยังไงว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลง ตีเส้นเทรนเส้นกดเหมือนเดิมครับ ลากไปที่ไฮสุดเลยครับ ตะกี้ 90 ตังค์ใช่ไหม ให้ตีแค่ 90 สตังค์ครับ ไม่ต้องตีทะแยงไปที่อื่น ตีตรงนี้เลยครับ นี่ ประมาณนี้ แต่เราจะตัดสินใจโดย time frame มันไม่ได้ เพราะระยะมันไกลเกินไป time frame ใหญ่ๆ พวกมัน พวกที่ใหญ่กว่ามันอะไรเงี้ย เราให้ดูภาพรวมเฉยๆ ว่ามันมาจากไหน ลงไปไหน หรือลงไปไหน แล้วขึ้นไปไหน อะไรประมาณนี้ ไปตัดสินใจกันที่ day ครับ ย่อลงมา ปึ๊บ จัดทรงก่อน เพราะมันจะมีเหลื่อมๆกันบ้างครับ เป็นธรรมดาของกราฟ นี่ครับ อ่ะ เราดูกันตรงนี้ นี่ครับ เส้นสีม่วงคือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน อ่านง่ายๆเลยก็คือ ถ้ากราฟใดๆอยู่ใต้เส้น 200 วันคือขาลง กราฟใดๆอยู่เหนือเส้น 200 วันคือขาขึ้น แต่อย่าลืมว่าให้ดูด้วยว่ากราฟตัวนั้นน่ะ มันลงมาจากไหน มันขึ้นไปจากไหน หรือมันลงมาจากไหน แล้วมันลงไปปรับฐานที่เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ ALLA เป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว อ่านแนวรับแนวต้านครับ ย่อมันให้สุดก่อน ตรงนี้คือ แนวรับ ราคาปัจจุบันอยู่ 1.41 แนวต้านถัดไปคือตรงนี้ แนวต้านถัดไปคือตรงนี้ ดูแค่นี้ก็พอนะครับ ดูแนวรับ ตรงนี้ ตีไว้เยอะๆก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่งง นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ ALA เป็นขาขึ้นแล้ว แนวรับ 1.39 1.33 1.28 ตามลำดับ แนวต้านถ้าไม่หลุดแนวรับ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น 1.56 และ 1.76 แผนเทรด ALLA เราจะถือกันต่อไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่หลุดแนวรับนะครับ เพราะว่าหุ้นมันเพิ่งขึ้นเองนะครับ หุ้นเพิ่งขึ้นเอง แผนเทรด ALLA ประมาณนี้ครับ